สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อช่วง สองถึงสาม ปีที่แล้วนะคะ เคยเป็นข่าวโด่งดังในไทยไม่น้อยนะคะสำหรับนายแบบหนุ่มหล่อชาวยูเครนที่ชื่อว่าวาดิมนะคะ ที่เป็นอดีตแฟนเก่าของม่ายสาวสวยซาร่าคาซิงกินีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นคุณพ่อของน้องเอมิลี่นะคะ และในปัจจุบันนะคะ วาดิมก็ได้แยกย้ายเลิกลากับซาร่าแล้วนะคะ และก็ได้เดินทางไปทำงานที่เซี่ยงไฮ้ในประเทศจีนค่ะ ก่อนจะเปิดตัวคบหาดูใจกับสาวหมวยสุดแซ่บนะคะ พร้อมสาดความหวานผ่าน ไอ จี อย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดนะคะ วาดิมก็ได้ประกาศข่าวดีผ่าน ไอ จี นะคะ โดยการเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานค่ะ ก่อนจะจูบจุมพิตหวาน พร้อมแคปชั่นระบุว่า The beginning of forever ท่ามกลางบรรดาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ร่วมแสดงยินดีอย่างมากมายค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่นะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ